พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบห้า เมื่อผู้ใดเป็นความกันให้นำเรื่องมาถึงศาลตุลาการจะตัดสินคดีปล่อยตัวผู้บริสุทธิ์และลงโทษผู้กระทำผิด หากผู้กระทำผิดสมควรถูกโบย ตุลาการจะสั่งให้เขานอนลงและให้โบยต่อหน้า มากน้อยตามแต่โทษหนักเบา แต่อย่าโบยเขาเกินสี่สิบทีมิฉะนั้นโทษทัณฑ์จะรุนแรงเกินเหตุ และพี่น้องของท่านจะต้องเสื่อมเสียเกียรติต่อหน้าท่าน อย่าเอาตะกร้อครอบปากวัวซึ่งนวดข้าวอยู่ ถ้าพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันและมีคนหนึ่งตายไปโดยปราศจากบุตรชาย อย่าให้ภรรยาม่ายของเขาแต่งงานกับคนนอกครอบครัวสามี พี่น้องสามีจงรับนางเป็นภรรยาและทำหน้าที่พี่น้องสามีแก่นาง ลูกคนแรกที่เกิดมาจะสืบชื่อของผู้ล่วงลับไปแล้วเพื่อชื่อของเขาจะไม่ถูกลบไปจากอิสราเอล แต่หากพี่น้องของผู้ตายไม่ยอมแต่งงานกับหญิงม่ายผู้นั้น นางจะไปหาบรรดาผู้อาวุโสที่ประตูเมืองและกล่าวว่า พี่น้องสามีของดิฉันไม่ยอมสืบชื่อของผู้ตายในอิสราเอล เขาไม่ยอมทำหน้าที่พี่น้องสามีต่อดิฉัน แล้วบรรดาผู้อาวุโสของเมืองนั้นจะเรียกตัวญาติคนนั้นมาเจรจา หากเขายังยืนกรานปฏิเสธว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการแต่งงานกับนาง หญิงม่ายจะเดินเข้าไปหาชายคนนั้นต่อหน้าบรรดาผู้อาวุโส ถอดรองเท้าของเขาออกมาข้างหนึ่งถมน้ำลายรดหน้าเขาและกล่าวว่า นี่แหละผลที่จะเกิดกับคนที่ไม่ยอมสืบสายตระกูลให้พี่น้องของเขา หลังจากนั้นคนอิสราเอลจะเรียกเชื้อสายของชายผู้นั้นว่าครอบครัวของคนที่ถูกดึงรองเท้าออก หากชายสองคนสู้รบตบมือกัน และภรรยาของฝ่ายหนึ่งตรงเข้ามาช่วยสามีโดยบีบของลับของฝ่ายตรงข้าม ท่านจะต้องตัดมือของนางทิ้งอย่าสงสารนางเลย อย่ามีตุ้มน้ำหนักที่ต่างกันไว้ในถุงของท่าน อันหนึ่งหนักอันหนึ่งเบา อย่ามีเครื่องตวงวัดที่ต่างกันในบ้านของท่าน อันหนึ่งใหญ่อันหนึ่งเล็ก จงใช้มาตราชั่งตวงวัด ที่ถูกต้องแม่นยำและเที่ยงตรง เพื่อท่านจะมีชีวิตยืนยาวในดินแดนที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงรังเกียจผู้คดโกง อย่าลืมสิ่งที่ชาวอามาเลกทำแก่ท่านเมื่อท่านออกมาจากอียิปต์ พวกเขาพบท่านระหว่างทาง เมื่อท่านอ่อนระหวยโรยแรงและโจมตีคนที่อยู่รั้งท้าย โดยไม่มีความเกรงกลัวพระเจ้าเลย ฉะนั้นเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงโปรดให้ท่านพักสงบจากศัตรูทั้งปวง ในดินแดนที่จะทรงยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ จงทำลายอามาเลกให้สูญสิ้นไปจากความทรงจำภายใต้ฟ้าสวรรค์ อย่าลืมข้อนี้